เดี๋ยวมันจับ
Return. You're mine. Enemy attack incoming! Return. Do it. There. Strike them down. Cloak yourself around me. Cloak yourself around me. Strike! Darkness. You're mine. Protect.
โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวละครใหม่อย่าง Dark Shadow เหลืองกันนะครับ ว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่า แล้วก็น่าเปิดหาไหม จัด rune ยังไง เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมาสรุปให้ทั้งหมดเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ผมถ่ายวันเดียวกับที่ตัวละครใหม่เนี้ยออกมาเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นพอ ถ้ามีอะไรตกหล่นไป สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ โอเค เริ่มคำถามแรก ตัวละครนี้เก่งไหมคำตอบคือไม่เก่งครับ ถ้าจัดใน tier list ความเก่งของทุกตัวละครในซีซั่น15 เลยนะ ผมให้ Dark Shadow อยู่ใน tier A ก็พอแล้วนะ เพราะอะไรเดี๋ยวผมมาอธิบาย skill ในแต่ละส่วนก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลย เพราะว่าผมก็เล่นตัวละครนี้มาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าได้แล้ว บางตาก็ได้ 12,000 damage บางตาก็ได้ 5,000 แต่โดยเฉลี่ยแล้วผมจะได้ประมาณ damage 5,000 up นี่แหละ เดี๋ยวในท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีโชว์ gameplay ให้ดูนะที่ผมเล่นตัวละครนี้นะมาครับเริ่มจาก skill คลิกซ้ายของมันก่อนนะครับก็จะเป็นการยิงออกไปแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้เนี่ยนะครับมันก็จะโดนหมดเลยนั่นเองนะ damage ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับมันยิงได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเลเวล9นะคลิกซ้ายออกไปเห็นไหมว่า damage เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะแล้วก็ยิงได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือถ้ายิง 3 ครั้งไปเนี่ยนะครับ cooldown ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะครับโอเคนะประมาณนี้ส่วน skill Q ครับก็จะเป็นการสร้างวง AOE โจมตีแบบนี้นะก็คือ feel เหมือน skill ของ Endeavor เหลืองเลยนะแต่ความต่างก็คือว่าถ้าคุณอัพถึงเลเวล9เนี่ยนะครับ skill นี้จะ damage แรงกว่า Endeavor นั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันนี้เลเวล9นะ cooldown ก็นานเหมือนกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็น skill ที่ผมชอบแล้วก็มีประโยชน์มากนั่นก็คือ skill ตั้งโล่นะครับกด E ก็จะเป็นตั้งโล่แบบนี้ ซึ่งมันจะรับการโจมตีเป็น damage ตามด้านล่างขวานะครับก็คือจะรับ damage 150 มันจะไม่นับเป็นจำนวนฮิตที่โจมตีเข้ามานะครับแต่มันจะรับเป็น damage เนาะถ้าเราอัพเต็มเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 250 เลยนะครับผมนะคุณผู้ชม ซึ่งโล่ตัวนี้มันดียังไงนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับในกรณีนะฮะที่ผมแบบว่าหนีมาปั๊มเกราะนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยเวลาผมตั้งโล่ผมก็ปั๊มเกราะแบบนี้ผมก็จะรอดได้ตลอดนะครับแต่ว่าข้อเสียเลยนะครับถ้ากรณีที่ศัตรูเนี่ยนะครับโจมตีแบบว่า melee attack มาเนี่ยนะครับมันก็จะทะลุโล่มาได้นะครับอย่างสถานการณ์นี้เนี่ยผมก็โดนแม่งแก้ทางว่ะก็คือแบบตามที่เห็นเลยนั่นเองเนาะนอกจากตั้งโล่ได้แล้วนะฮะถ้าเราจะตั้งโล่แค่มุมนี้เราสามารถที่จะกด E ค้างนะครับก็จะเป็นการตั้งโล่ในมุมที่เราเล็งไว้นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการตั้งโล่แบบนี้ ซึ่งใช้ได้ตลอดนะจนกว่าแบบโล่จะแตกหรือว่าเราใช้ skill ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการคลิกซ้ายเนี่ยโล่มันก็จะหายไปนั่นเองนะนอกจากนี้นะครับถ้าเราโดนศัตรูยิงจนล้มใช่ไหมครับเราสามารถที่จะกด E กางโล่ได้นั่นเองนะครับผม นี่นะครับนี่ประมาณนี้นะในการตั้งโล่นะอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่น่าได้ใช้เหมือนกันต่อมาครับก็มาถึง signature หลักของตัวละครนี้กันแล้วนะที่ผมชอบใช้เลยนั่นก็คือ Special Action นั่นเองนะโดยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบนะครับอย่างแรกนะถ้าเรากด R นะครับมันจะใส่ผ้าคลุมแบบนี้แล้วทีนี้มันจะให้ buff กับตัวละครของเราครับก็คือเราสามารถที่จะตี melee attack เนี่ย damage แรงโคตรๆและที่สำคัญนะครับมันจะเพิ่ม mobility ครับที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งเร็วได้ขึ้นแบบนี้เลยนั่นเองนะถ้าเทียบกับถ้าเราไม่ใส่ผ้าคลุมนะครับเราก็จะวิ่งช้าอยู่พอสมควรแต่ถ้าเรากด R เนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วแบบนี้แล้วแบบที่2นั่นก็คือการที่เราเนี่ยกด R ค้างนะครับมันก็จะกระโดดสูงแบบนี้นะครับก็คือจะ feel เหมือน All Might นั่นเองนะคุณผู้ชมนะถ้าเราเดินตรงไปข้างหน้าแล้วกด R นะครับมันก็จะพุ่งไปแบบนี้ซึ่งเราสามารถที่จะกด shift นะครับในการลอยแบบนี้ได้ด้วยซึ่งการลอยแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะกินยาควบคู่ไปได้เช่นกันนะแต่ว่าถ้าเรากินยาในขณะที่บินเนี่ยมันจะช้ามากๆนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับสมมตินะครับผมหนีศัตรูนะฮะแล้วทีนี้กด shift นะครับแล้วผมก็ปั๊มยาเลยนะครับมันก็จะช้าแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งมันไม่ค่อยแบบว่าดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นเป้านิ่งแบบประมาณนี้นั่นเองนะต่อมาครับมาถึงคำแนะนำในการเล่นแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าต้องเล่นยังไงดีนะครับเพิ่งได้ตัวละครมาอันดับแรกเลยก็คือว่า Special Action นะครับเราควรเลี้ยงไว้ตลอดนะฮะอย่าให้มันเหลือ 0% นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะ cooldown นานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด R แล้วทีนี้นะครับเราหนีนะครับเนี่ยถ้าเรากดโดดหนีเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะใช้เปอร์เซ็นต์ไปเยอะมากซึ่งเราสามารถที่จะโดดได้ทั้งหมด3ทีนั่นเองนะฮะแล้วถ้ามัน 0% ปุ๊บเนี่ย cooldown มันจะนานมากๆดูจากหลอดด้านล่างเห็นไหมว่า cooldown นานมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้มันหมดนะครับที่สำคัญนะถ้าเราไม่ได้อยู่ในระยะประชิดของศัตรูเนี่ยก็อย่าเพิ่งกดตัว R นะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่ในระยะประชิดของศัตรูแล้วเนี่ยเรากด R ใช่ไหมเราก็เข้าไปฟัดแบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปปาดปุ๊บแบบนี้ damage 130 ก็ได้แล้วถ้าศัตรูล้มเนี่ยผมก็จะกดเก็บผ้าคลุมเลยแล้วก็รอ cooldown นะฮะผมไม่อยากกดค้างไว้ถ้ากดค้างไว้เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ลดเรื่อยๆนะครับแล้วผมกลัวหมดผมก็เลยพยายามแบบว่าเปิดเปิดปิดปิดตลอดนะถ้าดูจากไฮไลท์ที่ผมเล่นในต้นคลิปนะ30 วินาทีแรกเนี่ยผมก็จะเปิดเปิดปิดปิดให้ดูอยู่นั่นเองนะถามว่าทำไมต้องเลี้ยง Special Action ไว้นะอย่างที่ผมบอกเลยว่า คลิกซ้ายของตัวเนี้ยกับ skill Q ของมันเนี่ยนะครับมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็คลิกซ้ายใช้ได้แค่3ครั้งเนาะซึ่งถ้าเราพลาดนะครับพลาดไม่โดนนัดนึงเนี่ยนะครับหรือว่าใช้จนหมดแล้วเนี่ยนะเราจะไม่มี skill อะไรใช้เลยตัวเนี้ยนะครับที่มันกากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ปิด damage ไม่ค่อยได้นะครับคือมันจะเหมือนตัวโชโตะม่วงเลยนะฮะก็คือแบบมันไม่ได้มี combo อะไรแล้วก็ยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะยิง3ทีก็ damage 150อันนี้ก็ออกไปก็ damage ประมาณ80นะครับมัน combo แบบว่าต่อเนื่องไม่ได้อะเหมือนโชโตม่วงเลยนะฮะเล่นยากเหมือนกันนะครับโอเคเนาะซึ่งถ้าเราใช้จนหมดแล้วอะเราจะไม่มีอะไรใช้เลยนะนอกจากเราตั้งโล่โง่ๆกับเข้าไป melee attack แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลี้ยงไว้นะครับเทคนิคง่ายๆตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือถ้าดู gameplay ผมนะผมจะสมมติว่าผมเข้าผ้าคลุมใช่ไหมผมก็ปาดไปทีนี้ผมเก็บแล้วผมก็รอใช้คลิกซ้ายกับ skill Q นะฮะใช้คู่กันแล้วพอศัตรูมันล้มไปอีกรอบเนี่ยผมก็สับไปอันนี้ผมก็เข้าไปปาดเหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะปึ๊บแล้วก็รอมันลุกแล้วก็ปาดอีกรอบก็ได้อันนี้ก็ แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ส่วนเวลา combo เนี่ยผมไม่ได้มีอะไรเลยนะคุณผู้ชม คือผมแค่กด Q ใช่ไหมปุ๊บผมกด R แล้วผมก็เข้าไปปาดแค่นี้ประมาณเนี้ยนะครับผม แต่เท่าที่สังเกตนะเราจะเห็นได้เลยว่ามันช้ามากๆนะครับ แต่ถ้าเราเปิดค้างไว้เนี่ยมันก็จะดีเหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเราใส่ผ้าคลุมอยู่นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราไปเผลอคลิกซ้ายหรือใช้ skill อื่นเนี่ย เห็นไหมว่าผ้าคลุมมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็กด Q ก่อนแล้วค่อยเข้าผ้าคลุมแล้วก็เข้าไปปาด แบบนี้ได้เช่นกัน หรือจะถ้าแบบเร็วๆเลยนะ โดยที่แบบไม่ต้องเข้าผ้าคลุมก็กด Q ไปปุ๊บ ทีนี้ค่อยยิงออกไป จะยิงได้เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น damage ประมาณเกือบ 200 เลยนั่นเองนะ หรือว่าเราจะคลิกซ้ายทีนี้กด melee attack เนี่ยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ แต่ว่าใช้ได้ระยะใกล้นะ คลิกซ้ายเนี่ย แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ มันก็จะพุ่งไปแบบนี้ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ระยะใกล้ แต่ว่าที่ผมชอบแบบเล่นสนุกสุดเลยก็ตอนเข้าผ้าคลุม ทีนี้ผมเข้าไปปาดเนี่ยมันก็ เรียกว่าอะไรกลางๆนะ ไม่ได้ไกลมากเดกูเนี่ยคือแบบ melee attack เนี่ยคือไกลมากนะ อันนี้ก็ใช้ได้เนาะประมาณนี้นะครับส่วนในการใช้โล่เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้โล่แล้วไปชุบเพื่อนได้ สมมติเพื่อนล้มอยู่เรากางโล่ครับแล้วเราชุบเพื่อนได้เลยนะชุบแบบนี้ได้ชิวๆแต่ว่าบางตัวเนี่ยนะครับ skill เนี่ยมันจะทะลุเข้ามาได้นะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นมิโลฟ้าเนาะที่ใช้ skill ทะลุมาได้ แล้วก็ไอบาระแล้วก็ซีเมนทอสนะครับส่วนตัวอื่นนะครับถ้ายิง skill อะไรมาเนี่ยมันจะยิงไม่เข้านะครับโล่มันก็จะป้องกันนั่นเองนะฮะจะเว้น skill ตามที่ผมบอกอ่ะมันจะทะลุทะลวงเข้ามาในโล่นี้ได้ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเราตั้งโล่และถ้าศัตรูเนี่ยมี react attack เข้ามาใช่ไหมสมมตินะผมตั้ง E ปุ๊บศัตรูเข้ามา melee เนี่ยนะมันก็จะติด stun แต่ถ้ามันเดินทะลุเข้ามาเนี่ยนะมันก็จะยัดเข้ามาแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะโอเคเนาะประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นการแนะนำ rune ของตัวละครนี้แล้วกันนะฮะ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น acceleration กับ high speed เนาะก็จะเป็นชุด Armor of the Abyss เลยนะฮะก็จะเป็นชุดแฟนซีนั่นเองนะครับ rune ที่ผมใส่เนี่ยก็จัดตามนี้เลย ถ้าใครดูใน live stream ของผมเนี่ยนะครับผมก็จะจัดตามนี้นั่นเองเนาะซึ่ง rune นี้ถามว่ามีคนใช้ไหมก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งใช้นะผู้ติดตามประมาณ 10,000 คนเนาะก็ content creator คนนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าเราเข้าไปดูในคลิปโทโคยามินะเขาก็จะใช้ rune เดียวกับผมเลยนะฮะ ก็คือกินยาไวแล้วก็ acceleration กินยาไวก็คือถ้าเรากินยาฟ้าเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนั่นเองนะ ส่วน acceleration เนี่ยก็คือถ้าเราเข้าไปมี attack ใส่ศัตรูได้เนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ attack speed เนี่ยก็คือการโจมตีเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะครับผมประมาณนี้นะถามว่ามี rune แนะนำอีกไหมนะครับเผื่อใครไม่มีเดกุฟ้านะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็จะเป็น Quirk Factor Release ครับของ All for One เหลืองนะคือถ้าเราเนี่ยโจมตีจนศัตรู guard break ได้อะเราจะได้ buff ลด cooldown ได้เร็วขึ้นทำให้เราเนี่ยใช้ Special Action หรือว่า skill อื่นๆเนี่ยได้ไวกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่มี All for One ร่างเหลืองเนี่ยเรามีแค่ร่างม่วงก็ใช้อันนี้ได้นะครับแต่เนี่ยมันจะลดแค่ Special Action นั่นเองเนาะนะครับตัวนี้ก็หาได้ฟรีนะครับปลดได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ที่ผมเห็นเขาใช้กันก็จะเป็นอมตะ7วิอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ผมไม่ใช้ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้คู่กับกินยา ฟ้านะครับก็คือถ้าสมมติเรา guard break ปุ๊บใช่ป่ะเราเป็นอมตะ7วิเรากินยาฟ้าเนี่ยมันก็จะเสร็จทันพอดีนั่นเองนะก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันสำหรับ rune ตัวนี้ถ้าเราใช้คู่กับยาเนาะอันนี้ก็จะเป็นบิวของผมนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าคำแนะนำเสริมแล้วกันเผื่อใครมี rune ของโมโนมาเนี่ยก็ใช้ Fixer ก็ได้ Fixer เนี่ยคืออะไรนะครับคือ Fixer ก็คือว่าถ้าสมมติว่าผมใส่ Fixer เข้าไปในคอลัมน์นี้เนี่ยทั้งหมดช่องเนี่ยมันจะเรียกว่า damage คูณ2ครับก็คือประสิทธิภาพ rune เล็กๆพวกเนี้ยนะครับมันจะดีขึ้นสมมติว่าผมใส่ rune เล็กเนี้ย damage คลิกซ้ายใช่ปะก็จะปกติเนี่ยมันแรงอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเราใส่ Fixer ไปเนี่ย damage มันก็จะคูณเป็น2เท่านั่นเองนะครับแต่ว่าเราต้องอัพ Fixer เนี่ยจนถึงเลเวล10 ขึ้นไปนะมันถึงจะ damage 2เท่าถ้าเราใส่เป็นพวก reload skill เนี่ยมันก็ใส่ได้เช่นกันมันก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันแต่คนส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็น damage มันจะเห็นผลมากกว่านะครับสำหรับ rune Fixer เนาะต่อมาก็จะเป็น rune ที่ผมเห็นคนใน community เนี่ยใช้กันเนาะก็จะเป็น acceleration กับอมตะแล้วก็ Quirk Factor Release กับ Iron Fist นะครับก็จะเป็นของ Kendo แดงนั่นเองเนาะประมาณนี้ rune ที่ผมเห็นนะครับส่วน skin ฟรีเนี่ยนะครับที่ได้จาก Pro License เนี่ยของซีซั่นนี้นะครับถามว่าแนะนำอันไหนดีนะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำเป็นอันที่มันใช้ได้คู่กับ rune ที่ผมเนี่ยแนะนำบอกไปนั่นเองนะครับส่วน rune อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น rune เลือดเหลือ1อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ตัวนี้มันก็เลือดน้อยแล้วก็เกราะน้อยอยู่แล้วด้วยนะครับผมรู้สึกว่าเลือดเหลือ1มันไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่สำหรับตัวละครนี้มันไม่ได้พิวนะฮะถ้ามันพิวเนี่ยถ้าเลือดเหลือ1แล้วมันมี skill พิวหนีได้เนี่ยมันก็จะดีกว่านั่นเองเนาะโอเคครับเรามาดู gameplay จริงสำหรับตัวละคร Dark Shadow กันนะครับตานี้ผมได้8 kill assist 2แล้วก็ damage 10,000 ผมทำยังไงในตานี้เรามารับชมกันได้เลยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมแทบไม่ได้พากย์เสียงอะไรเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่าอย่างแรกก็คือว่าผมขี้เกียจพากย์แล้วก็อย่างที่2ก็คือผมจะรีบทำคลิปนี้ลงใน YouTube ครับทุกคนจะได้ดูกันไวๆเผื่อใครที่แบบกำลังคิดว่าควรเปิดกาชาหาตัวนี้ดีไหมนะครับก็สามารถที่จะลองดูผมเล่นก่อนได้อะไรเงี้ยผมก็เลยรีบลงนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับโอเคในตาแรกนะครับผมก็กดกับเพื่อนที่เล่นตัวละครอย่างวาร์ปเกตนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงว่าผมจะตายหรือว่าหาจังหวะฮิวเลือดบ่อยๆนะครับผมจะเน้นเข้าไปบวกนะครับสำหรับในตานี้นะครับแล้วก็เล่นแยกกันด้วยเนาะ
We march forward together.
เกมมาละ
Certainly. Cloak yourself around.
อย่างที่บอกเลยนะครับ Dark Shadow นะครับเป็นตัวที่ต้องเก็บ
Mine.
skill R บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากทำให้เปอร์เซ็นต์มันหมดนะครับพยายามที่แบบรักษาเกจของ skill R ไว้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเผลอแบบว่าทำให้ skill มันติด cooldown บ่อยๆก็อย่าลืมที่จะใส่ rune Quirk Factor Release กันด้วยเพราะว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับส่วนรองลงมาผมก็แนะนำเป็น
Cloak yourself around me.
High Speed นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าถ้าคุณเล่น Dark Shadow จนถนัดแล้ว เนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้
Cloak yourself around me.
High Speed ก็ได้อันนี้อยู่ที่คุณแล้วกันนะครับผม
Goodbye. Go forth.
You're mine. Cloak yourself around me.
มีไงโทโดไม่มี skill หนี โดนไปก่อนละกัน
Cloak yourself around me.
โอ้เอาไหมขี้เกียจสู้เลย
Cloak yourself around me.
นี่ไงหนีละ เหนื่อยที่จะไล่วะ
Cloak yourself around me.
โอ้ skill หมด เฮ้ยใกล้ๆใกล้ๆ speed ไม่มี
There. Not so fast.
โอ้โห
Strike them down.
กูดาวไม่มีเอ้ยเชีย
I can't cloak
มาแล้วมาแล้ว
around me. You're mine.
นี่ไง โอ้ยตรงนี้นัวว่ะ
แล้วผมกินฮะ กินอยู่พี่กินอยู่กินอยู่กินอยู่ เล่นไปเล่นไปเล่นไปกินอยู่ มีอีกอันหนึ่งพี่มีกล่องหนึ่ง
เชี่ย
Dispose of them.
โอ้ชิการาคิขี้เกียจสู้
Cloak yourself around me.
ไปละ เสียเวลาจัด
Goodbye. Meet the dark. You're mine. Cloak yourself around me. Stop. Return.
I made sure the citizen vanished.
Float.
อืม
Drag them in. There. Show
I require recovery items.
You're mine. Defend. Return. So. Return. Defend. Return.
โอ้โหโดนลุม โดนจักหัก
I require recovery. กินตรงนี้อยู่กินเลือดอยู่ น่าทันไป
ล้ม
หมดแล้วนะแต่ผมมีดึงชุบได้ หาที่ปลอดภัยรอแล้ว
thank you ที่กดโล่ให้ว่ะ
Mine. Level up.
Revitalized. I made sure the citizen vanished.
คนอยู่ตรงไหนบ้างปะ
Mine.
ยาฟ้าเต็มตัวตอนนี้
Cloak yourself around me.
โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Meet the dark.
What เป็นลังเลยตรงเนี้ย
Cloak yourself around me.
อืม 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 อืม
Return. Float.
โอ้ยล้มว่ะดึงหน่อย
This is my mission. Let's take a look. You underestimate me.
โอ้กินยาไม่ทัน
ผมอยู่ที่ปลอดภัยพี่ไม่เป็นไร
ดึงดึงดึง
ดึงเพื่อนไม่ได้วะเดี๋ยวต้องไปชุบ
โอ้ย
Your turn.
ระวังชิการาคินะ
ตั้งโล่รออยู่ น่าจะอยู่ข้างล่างนะได้ยินเสียงเปิดกระเป๋า โอ้ยโอ้พ่อมึงอะนัดเดียว ดึงดึงดึงไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูโดนหัวแตกนัดเดียว เจริญเจริญเด้อ
I am fully prepared.
อะไรวะ ไอ้มันชุบเพื่อน
I'm here. Cloak yourself around me.
โอ้เป็นลังเลยวะ ไปสู้แล้วกันนี่ ไอ้นี่ได้อยู่
Sweep them away. There. Cloak yourself around me. Strike! Goodbye. Cloak yourself around me. Dark.
โอ้เหมือนจะตายว่ะ ไม่ตายไม่ตาย รอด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  เกือบตายโดนยัด กินยาอยู่นะพี่
Return! Quickly! Cloak yourself around me. Let me go! Damn it! Firepower! Return! Mine. Return!
โอ้เพื่อนมันฮิวกันเยอะจัด ยัดไม่ลงอ่ะตอนเนี้ย
Remain focused. Cloak yourself around me.
แม่งมันนัวอะไรกันตรงนี้ไม่รู้
You're mine. Corner them! There. Return.
โอ้ยกูล้มดึง
Darkness.
ดึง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 เออ
What a pain in the... I'm not good at holding back. Much obliged. I'm still standing.
โอ้ตานี้แม่งตึงชิบหายเลย
I am fully prepared.
เธอตึงตอนนี้
Revitalized.
เมื่อกี้เพื่อนไม่มีเกิดเหรอวะเมื่อกี้ผมดึงให้เพื่อนกดเกิด แต่เพื่อนไม่เกิด
Cloak yourself around me.
แล้วต้องดึงอีกรอบ
หึ
Meet the dark.
เอ้ยนั่นอะ เพื่อนเราอะ
Defend! Darkness. Return.
กินอยู่พี่กินอยู่ยื้อไว้นะยื้อไว้ยื้อไว้ผมกินอยู่
Cloak yourself around me.
นิดเดียว
Strike! Endure! Everyone is outside the safe area. Make haste! Come forth. I am here. Cloak yourself around me. I require recovery items.
กินอยู่พี่
Go forth. Return. Quickly.
โอ้
Goodbye. Not so fast. Dark Shadow. Trample them. Strike! Meet the dark.
ผมอยู่มุมปลอดภัยนะ ตายได้ผมมีดึง
What shall we do? Cloak yourself around me.
ผมอยู่มุมปลอดภัย
Return. There. One moment. Cloak yourself around me.
ตอนนี้แม่ง เกมตึงจัด
ตึงดิ
No escape. Do it. Goodbye. Float. Not yet. Cloak. Return.
Remain focused. Cloak yourself around me. Go forth. Do it. Cloak yourself around me. You're mine. Meet the dawn.
ไอ้ชิ้นนี่เพื่อน
Level up. Push through. I can't. Show yourself. Seriously? I'm sick of this. I'm here. Cloak yourself around me.
ล้ม
You're mine. Sweep them away. Ambush.
โอ้
Cloak yourself around me. You're mine. You're mine. Float.
เฮ้ย
Return.
เฮ้ย สวย ตัวบันไดไปไหนวะ อ้าวไอ้เหี้ยกระจก
Keep moving. I leave it to you.
โอ้
Push through. Blow the darkness. Cloak yourself around me. Strike!
ในกูไปไหนวะ
Level up. Dive in. Cloak yourself around me. You're mine. Float. Trample them. Finish it. Ambush.
สวย มีอีกตัวนะ ผมตามให้ เล่นไป
โอ้ย ชุบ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 
Is my mission. Why
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
Let's take a look. Much obliged.
โลโลไม่ต้องเหรอ
You underestimate me.
แม่งเลยไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
Revitalized. So naive.
โอ้
Darkness.
ไม่ได้ใช้พาร์ทอัลต้าเลย
You're mine.
มันไปไหนอะข้างบน
Cloak yourself around me. Cloak yourself around me.
ขอแล้วกันเพื่อน
Return.
เอ้า
Blow them away.
อยู่ไหนอีกตัว
หาไม่เจอ
ล้ม
สวย
Cloak yourself around me.
เฮ้ย เหลืออีกกาอีกตัวหนึ่งพี่
Blow them away.
ข้างบนข้างบน บินอยู่
ไหน
บินอยู่บินอยู่ข้างบน หน้าผมอะ
สวย
ดาว
ชนะ
จบชนะ
ไหนดูสกอร์กันนะครับทุกคน 802 อ่ะ 8 kill assist 2มั้ง อืม ใช่
Is what it means to live with the